สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมานั่งฟาร์มคามาตะนะครับ ก็เราก็จะอัดกันไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ตัดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าวันนี้คามาตะตัวนี้มันจะทำอะไรบ้างนะฮะเฮ้ย ไม่ไหวอะเนี่ย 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 เฮ้ย ได้อยู่ว่ะ มาต่อเลย เออ แตก แตกปะวะ แตกปะวะ ไม่ไหววะ มาเดคิริว ขนาดไหนกันเชียววะฮะ เดี๋ยวเราคอยฉวยโอกาสเอาฮะ เราเล่นตัวอย่างนี้เราไม่สามารถบวกตรงๆได้นะครับ เอ้ย ทีหนึ่งทีหนึ่งได้ทีหนึ่งเว้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ มับ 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 อุ๊ย โอ้โห ไม่ไหวครับ ไม่ไหว อย่างนี้ ไม่ได้เลย อย่างว่าฮะ เราเล่นตัวอย่างนี้ เราทำใจไว้เลย เราตายบ่อยแน่นอนครับ เป้าหมายของเราก็คือคามาตะตัวนี้ต้องเวล100ให้ได้ครับ แต่ว่าผมจะไม่เอาลงทีเดียวนะ ผมจะตัดเป็น part ๆไป หลอยหลอยหลอย อย่างนี้ต้องหลอย หลอย ไอ้ ไอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ย เจ็บเหลือเกิน เอาไปก่อน เฮ้ย ไม่โดน หันหน้าหลบทัน ไอ้น้อง เออมาต่อเลย เจ็ดจักกัว เอ้ย ตีรัวมาก ตีรัวมาก ยังไง เจ็ดตีไม่โดนฮะ เจ็ดตีไม่โดน ยังไงดี เลือดเหลือตั้งครึ่งนึงฮะ เจ็ดจากกัวหนีแล้ว โอ้โห เจ็ดแตกฮะผม นี่ผมไม่ได้อัพไอ้ damage เลยนะ ตอนนี้อัพแต่ speed ครับ เพราะว่าถ้าอัพ damage นี่เราหนีเขาไม่ทันแน่นอน แล้วเราก็จุกไม่ได้ด้วย เอามาแบบเล่น movement ใส่ไม่ได้ฮะ ตัวประเภทนี้ถ้า speed น้อยนี่เล่นลำบาก คือ speed ปกติก็น้อยอยู่แล้วอะเอ้ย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 ชิน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ย ฮ่าคุกวงใน คุกวงในอย่างนี้ ในขณะที่แอนิเมชันเฮ้ย เรายังได้อยู่ฮะเรายังอุ้ยเกือบตายเกือบตายเมื่อกี้ แหมถ้าอัพ damage มาอีกสักหน่อยนะโห เราเอาได้แน่นอนครับ แต่เมื่อกี้ก็คือไม่ไหวจริงๆ damage ไม่ถึงเลือดเราก็น้อยฮะ ยังเวลแค่50กว่าๆอยู่เลย เอ้ยในน้ำนั่นมัน ในน้ำนี่ เฮ้ย เราพอได้อยู่ฮะเราเล่นเรา คอยจ้องอีวาไว้ ไม่รู้จะไหวไหม อือหือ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  อือหือ ไม่เป็นไรฮะ เราไล่หลังอีวาไป วิวิ วิมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เขาหนีฮะมันไม่ไหวอะ ถ้าสู้กับพวกคามาตะในน้ำนี่คือไม่ได้เลย อื้อหือเกือบตาย เกือบตายเกือบตายตายแล้วฮะไม่ไหวฮะโอ้โห อีวาเวล90กว่า โอ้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 ถอยลงน้ำก่อนฮะ ยังไงดี เราต้องรีเลือดก่อนไม่ได้ฮะตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ เรายังทำอะไรไม่ได้ฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะเราฟาร์มตัวกระหลงโป้งแบบนี้ บางคนอาจจะสงสัยนะฮะว่า เฮ้ย มึงเล่นทำไมว่าตัวประเภทอย่างนี้ตัวอ่อนๆนี้มึงเล่นทำไมวะอ๋อพอดีมีเป้าหมายฮะว่าอยากให้มันตันทุกตัวก็เลยอ่ะ เล่นเลยแล้วกัน ถึงจะเป็นตัวประเภทนี้ก็ เล่นสนุกนะทำไปเล่นไป ต้องได้ลองสัมผัสครับผม ถึงจะเข้าใจว่าความสนุกการเล่นตัวพวกนี้มันเป็นยังไง ความสนุกก็คือเวลาเราไล่ตีคนที่แม่งเล่นตัว โหดกว่าเราอะครับพวกตัว tier สูงกว่าเราอะเราจะภูมิใจครับว่าเฮ้ยเฮียเราฆ่าเขาได้อะไรเงี้ย โอ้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  บอกตามตรงว่าบวกกับชิน patch นี้มัน โอ้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าชินนี่ skill ในการแบบ โจมตีเขาจะค่อนข้างเยอะหน่อยเขาเหมือนเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่อะตอนเนี้ย จะไม่ใช่สายแบบถ้าชินโดนเข้าประชิดได้ก็คือ แพ้ครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยชินจะชนะทางเพราะว่า มันเหมือน มันเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่อะเนาะ มันต้องแบบเลือดถึกๆหน่อยอะแล้วถึงเข้าไปคุกวงในชิดได้อะ ก็19ก็พอไหวแต่เอาจริงๆก็ไม่ไหวหรอกถ้า โดนบีมก่อน <coughs> โอ้ยขออภัยครับช่วงนี้ไม่สบายอาจจะไอบ่อยนิดนึง บางคนดูคลิปผมอาจจะแบบว่าเอ้ยทำไมไอช่องนี้มันไม่ตัดคลิปเลยวะ อ๋อบอกสั้นๆเลยครับตัดคลิปไม่เป็นครับ ง่ายดี อัดแล้วก็ลงไปเลย เอ้ยหนอน มานี่ ไปไหน ไม่ทันเว้ย ไม่ทันตาย เหยื่อ มาเลย อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย มึงยังจะลุมอีกเหรอ อย่าเว้ย อย่าเว้ยกู อุ้ยอุ้ยเบียวด้วยไปละไม่อยู่ละ อุ้ยเบียวด้วยอย่างนี้ ไม่โดน ตายละนก เฮ้ย โอ้ยเลือดไม่พร้อมเลือดไม่พร้อมเออ ไม่ไหวไม่ไหว ถอยก่อน คือถ้าคามาตะมันทำเลือดมาสัก 3,000 นะบัฟเลือดขึ้นเป็น 3,000 อ่ะมันจะโอเคกว่านี้มากเลย คืออาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าปรับมาเพิ่มนิดเดียวปรับเพิ่มสัก200เนี่ยมันช่วยอะไรช่วยได้เยอะนะเวลาพุ่งเข้าไปแบบคุกวงในอย่างเงี้ย ถือว่าใช้ได้เลย ตอนนี้อยากฆ่าคามาตะสัก4ตัวเพราะว่ามันมี quest ให้ทำ จะได้ไปกดรับ quest รายวัน อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่า quest รายวันเนี่ยบางทีทำไมเรากดแล้วเราถึงไม่ได้พวก XP หรืออะไร คือมันจะต้องใช้ตัวที่เรา แบบ อยากฟาร์มอะครับ อยากให้ได้ XP อะเอาไปทำภารกิจนะ มันถึงจะ ให้ XP ตอนหลังจากเราทำภารกิจเสร็จแล้ว แล้วเราไปกดรับ quest แล้วเวลากดรับ quest ถ้าอยากให้ได้ชัวร์ๆก็กดรับทีละ quest แล้วก็เข้ามาหน้าเกมครับ แล้วก็กดเมนูกลับไปใหม่ มันจะชัวร์กว่า เพราะบางทีถ้าเราไปไล่กดเลยอะครับ เรา บางทีมันจะ bug แบบว่า เอ้ย ได้มาแค่ quest เดียวอย่างเงี้ย อันนี้บอก สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้แล้วก็ ตามนั้นครับผม เป็นตัวที่ฟาร์มทรมานใช้ได้นะตัวนี้ ใครอยากลองแบบว่าเหนื่อยๆ อยากลองแบบว่าฟาร์ม แบบว่าตัวที่มันแบบ unique แบบไม่เหมือนใคร แบบมีแล้วเอาไปขิงเพื่อนได้ผมแนะนำตัวนี้เลยคามาตะนะฮะ แล้วก็พวกตัวแบบหมึกอะไรพวกเนี้ย จะแนะนำเลยสำหรับคนที่แบบว่าอยาก unique นะแบบว่า ไอพวกเดท เวล100อะไรพวกเนี้ยอัลติมาเวล100โอ้ยเขามีกันเยอะแยะแล้วฮะเรานี่ต้องตัวแบบนี้ เชื่อผม รับรอง โอ้โห เท่ เราไม่ไหวหรอกกับไวโอเลนเต้ตัวนี้ แต่ จะลองดู ไม่รู้ว่า จะได้ไหม อ้าว เอาหลบระยะตีได้เว้ยเมื่อกี้ ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ไม่ได้ วิ นิดเดียว แม่ง โอ้โห โอ้ย นิดเดียวแท้ๆ อย่างว่าแหละ damage ไม่ถึง คามาตะนี่มันเหมือนสคิล่าเลยนะ ตัวมันอะ เหมือนในที่นี้ก็คือมันเป็นสายคล้ายๆกันนะครับ แต่สคิล่าจะดีกว่าตรงที่สคิล่าเลือดเยอะกว่า แต่ไอ้เจ้าเนี่ยมันก็ตีรัวไม่แพ้สคิล่าเลย ถือว่าเล่นง่ายอยู่ครับ สำหรับคนที่ อยากเล่นนะ ตัวอย่างนี้ แบบปั่นๆเลยอะ โหเสียดายเมื่อกี้ไวเลนเต้เวลต้องเยอะ ถ้าเก็บได้นี่ไฮไลท์เลยนะ แต่นั่นแหละ <laughs> เวลเรายังถือว่าค่อนข้างอ่อนอยู่ฮะ เรา ค่อยเป็นค่อยไป อาจจะอัดให้ดูถึงตอนเวล60นะฮะ หรือว่าอาจจะเวลสัก59อ่ะ แล้วก็ปิดคลิปไปก่อน แล้วเดี๋ยว ก็กลับมาอัดให้ทีอีกทีตอนช่วงเวลประมาณ90อ่ะ จะได้เห็นความต่างว่า เวลาตัวละครมันเวล ขึ้นสูงๆกับช่วงเวลกลางๆอ่ะมันต่างกันเยอะไหม สำหรับพวกตัวที่เป็น tier แบบล่างๆอย่างเงี้ยครับ อย่างคลิปก่อนผมก็เล่นหนอนไปนะ หนอนนี่ หลายๆคนมองข้ามบอกว่า เอ้ย มันอ่อน นู่นนี่นั่น ผมมองว่าหนอนไม่อ่อนนะ หนอนมันจะค่อนข้างแบบ เกรียนเลยล่ะ ตอนอีวาเกเลียนเข้ามาใหม่ๆ เห็นคนบอกว่า เอ้ย มัน God Speed God Speed นู่นนี่นั่นใช่ไหม โอ้โห คุณไปดูหนอนก่อน หนอนเร็วกว่าเยอะเลย เอาจริงๆ nerf อีวา nerf speed อีวาก็ให้เป็นเหมือนปัจจุบันก็ดีนะ ผมมองว่าอีวาปัจจุบันถือว่าสมดุลละ ไม่ควรไป nerf ไม่ควรอะไรอีก สำหรับคนที่ชอบไปร้องให้ nerf หรือแบบอะไรที่แบบว่าขัดใจคุณแล้วคุณต้องการให้มัน nerf แบบว่า โดยที่คุณไม่สนภาพรวมอย่างอื่นอ่ะ ก็เลิกได้เลิกนะ ไอ้เหี้ยก๊อตหมี อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่พร้อม กูไม่พร้อม อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเตอร์นะมึงอ่ะ เอ้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเพื่อน ไม่มีอะไร แค่เดินตามไปเฉย อย่างนี้เสร็จกู ยิงลำแสงอย่างงี้ เสร็จกู หันเลย อย่างนี้ กูหันเลย โอ้ โฟเซน ไม่เกี่ยวนะ กูไม่ได้ตั้งใจจะทีมนะ อุ้ย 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 กูทุบโฟเซนไม่ได้หรอก สภาพแม่งมีรีสิสแทนซ์ ไปดีกว่า ไม่ได้ทีมเด้อ ไอ้เหี้ย โฟเซนมันอยู่ตรงนั้นพอดี เอ้ย เจอเหยื่ออะไรไหม เอ้ย รังแกปู่เหรอ รังแกปู่เหรอ กูมาละ โห ปู่หายก่อน ไม่น่าเลย เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอกู เจ็ด ทุบ โอ้ ไงหลัง <laughs> ไอ้เหี้ย คว่ำเลยไอ้เหี้ย ทุบทีเดียวอะ อาจจะลงให้ดูสักช่วงประมาณแบบ ค่ำๆนะคลิปนี้ อาจจะมาอัปเดตให้ทุกวันแหละว่า เวลไปถึงไหนละ สำหรับใครที่อยาก request ให้เล่นตัวไหนก็ request มาได้นะฮะ ถ้าเกิดว่า ว่างหรือแบบ ยังไงอะ หรือมีเวลา วิ ไอ้เชี่ย โอ้ บาเลนเต้เฮ้ยเอ้ย โอ้โห มันเข้าหลัง ไอ้สัตว์ อะไรอะ อะไรวะ เด็ก ไอ้พวกน้องๆเขาพิมพ์อะไรกันวะเนี่ย เด็กไทย ผมจะฟาร์มเอาอสูรซีโร่ เล่นแมปไหมอะไรอะ โอ้ พิมพ์ ไอ้เหี้ยพิมพ์ไม่รู้เรื่องอะ <laughs> เกรียนเด็กไทยเกรียนเด็กไทยหน่อย มัฟ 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 มัฟไอ ไอ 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 ร้องให้ทีนึงร้องให้ทีนึง แล้วก็ ไปละ หยอกนะเพื่อนหยอกนะ อะไร ใช้ XP เป็นหมื่นๆเลยอะ หลักหมื่นเนาะ อือหือ เอาจริงๆนะ สำหรับผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมัน ตัวพวก custom อ่ะมันเก่งไหมเอาจริงๆมันก็เก่งอ่ะแต่ว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณเล่นไม่คล่องอ่ะโดยเฉพาะพวก MZ กับ Dead อ่ะ ผมไม่แนะนำเลย โดยเฉพาะ Dead อะ Dead ต้องเล่นเป็นจริงๆต้องเล่นเก่งจริงๆอ่ะถึงจะแบบ เอาไปเล่นแล้วจะโหดก็คือ มันไม่ใช่ว่า แบบเฮ้ยอาจจะมีแค่2ท่าที่ใช้ใช่ไหมอะบางคนอาจจะมองว่าเล่นง่ายนะแต่ ลองคุณลองคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเจอพวกตัวบินบนฟ้าพลิ้วๆอ่ะหรือไปเจอพวกเดทที่เล่น เดทเป็นเมนอ่ะ ต่อให้คุณจับเดทเวล100อ่ะ แล้วคุณเจอเดทเวล100เขาอ่ะถ้าคุณเล่นไม่เป็นคุณก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดี เอ้ยเหี้ยมัวแต่พูดแม่ง อันนั้นไอ้ไอ้ โอ้ยไม่เกี่ยวนะคิริวมันยิงมาเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังจากฆ่าเจ็ตเสร็จ ก็มึงต่อเลยคิริว อยู่ไหนไอ้เนี่ยไอ้ ไม่โดนไหม อ้าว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 ยังไงดี อย่านะเว้ยไม่โดน ไม่โดน ไปละเหี้ย ลงมาดิ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยลำแสงลำแสง โอ้ไม่โดนด้วยไม่โดน <laughs> สายตาขยะไอ้เหี้ย อุ้ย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 ไม่โดนไม่โดน <laughs> กูรู้จังหวะเข้าไอ้น้อง <laughs> แตกไป <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่ป่าวะกูฆ่าคนนี้ไปป่าวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค นึกว่าเป็นคิริวคนเดียวกัน <laughs> แม่ง กำลังยังงงไอ้เหี้ยถึงขั้นพิมพ์ทับรูเลยอะ โอเคไม่ใช่ก็โอเคละ อ๋อคิริวตัวนู้น นิดนึงอีกนิดนึง เอ้ยมาท้า จะไปไหน <coughs> โอ้ยช่วงนี้อาจจะไอบ่อยนิดนึงนะต้อง ขอไปผู้ชมหน่อย แต่ไม่ได้เป็นโควิดแน่นอน เพราะตรวจแล้ว เขากำลังสู้กันอยู่ฮะ เราจะยังไม่แจมนะเรา ปล่อยไปก่อน แต่ถ้าหนีลงน้ำมาเมื่อไหร่อ่ะ ก็ <coughs> เสร็จเราเนี่ยดูความโกงของ Frozen B Mod เนี่ยโอ้โหติด Frozen แม่ง เลือดลด <coughs> มันลดเวอร์เกินอ่ะ เอาจริง โอ้ยไอบ่อยมากเลยเมื่อกี้ ปิดไมค์ไปไอ ฮ่านั่นมัน19นี่หว่า แถมเวลอย่างนั้น ไม่แน่ <coughs> โอ้ยเสียง <coughs> เวลนั้นไม่แน่ใจว่าเราจะไหวแบบ ไอ้เหี้ยลิ้นพันไอสัตว์เอ้ย ช่วงนี้ โอ้โห เรื่องสเลดติดคอนี่ มาอันดับหนึ่ง เราไม่รู้จะไหวหรือเปล่าฮะกับสองตัวนี้ โอ้โดนสักทีสักที ตายตายเฮีย อ๋อ เจ็บเหลือเกิน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยฟาร์มตัวนี้ <laughs> โอ้โห ถ้าเราเห็นตัวลงน้ำบ่อยๆก็คงง่ายกว่านี้แต่อันนี้มัน เราต้องเดินไล่ตีไง แต่ damage คามาตานี่บอกเลยว่า melee มันดีนะ หมายถึงความต่อเนื่องเอาไอ้เหี้ย โอ้โหหงายท้องเลยกูไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ เรากลับมาใหม่ละ เอ้ยชิน เอ้า ทำไมอยู่ๆมาเข้าหน้านี้ โอ้ อยู่ๆก็เด้งเข้าหน้านั้น ไม่รอดบอกเลยไม่รอดอย่างนี้ไม่รอดไม่รอดแน่นอนจิน เดี๋ยววันนี้เอาสักเวล60ก่อนแล้วกัน เราจะปิดคลิปละ ไม่ไหว โอ้ยมองไม่เห็นเว้ย โอ้ยมันลำมาว่ะ มันด่าอุ้ย ไม่ชอบเลยอะ skill เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย skill วังวนน้ำต้นตีนนี่แตนเลยเนี่ย มึง มานี่ดิ มึงมานี่ดิมันด่ามึงมานี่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  เอ้ย มานี่ มานี่ แมนด้าตาย อุ้ย เอาเหรอจูเนียร์ เก๋ามากเหรอ ฮะ อืม โอ้ ไหวไหว ไหวอยู่ไหวอยู่ วัดเมลีไปเลยวัดเมลี โอ้โห ถ้าอันตรายหมดไปแล้วเรียบร้อย นอนไปเลยมึง เราไปหาเหยื่อต่อ หลักการฟาร์มที่ดีก็คือ เราต้อง เข้าไปสู้เรื่อยๆเลยก็ได้ครับเราไม่ต้องกลัวตายฮะไม่ต้องกลัวแบบว่าเฮ้ยเหี้ยเสียหน้าว่ะ ไม่ต้องกลัวฮะ <laughs> เราหิวเวลอยู่แล้วเราต้องเก็บเวลเป็นหลัก เนี่ยถ้าชาร์จมัน เอ้ยไม่ชาร์จสิถ้าอัพ damage มาเยอะกว่านี้ก็ น่าจะโอเคเพราะว่าตอนนี้ชาร์จมัน ลดไวเหลือเกิน เราไปโตเกียวกันดีกว่า น่าจะได้เหยื่อนะ อาจจะเป็นคิวสุดท้ายแล้วก็ได้ ในการต่อสู้ ครั้งนี้เพื่อให้เวลมันอัพนะ เอ้ยแมนด้าตัวเดิมเลย เราจะแกล้งเดิน ชิดนี่ชิดนี่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นอย่างนี้ไม่เห็นอย่างนี้ มับนี่ไง ทีหนึ่ง เอาไปเลย750มึง700 700 700มับ เรียบร้อยแมนด้าแตก เขาเรียกว่า stealth kill นะอย่างนี้ แอบมุมสายตาแอบมุมสายตา เอาล่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเด็กๆพี่ไปก่อนละ มั่ว